เฮ้ย ออกมานี่เลย
อะไรกัน มาโวยวายอะไรพี่
ออกมาไวๆเลย
อะไรอะ มีอะไรอีกอะ
ไหนแกว่าแกจะตัดกิ่งลำไยเนี่ย ไม่เห็นตัดสักทีเลยเนี่ย
โอ้โห ก็ลืมอะดิพี่
มันจะลืมได้ไง ลืมอะไรบ่อยจังวะ นี่ผ่านมาเป็นเดือน 2 เดือนแล้วเนี่ย แกไม่ตัดสักทีเลย
โอ้โห แหม ลืมนิดลืมหน่อยก็ไม่ได้เลยอะ
มันลืมได้ไง เดี๋ยวจะไปแจ้งผู้ใหญ่เลยนะ
อะไร อะไร เรื่องแค่นี้ถึงกับแจ้งผู้ใหญ่เลยเหรอ
อ่ะ ถ้าไม่แจ้งผู้ใหญ่แกจะตัดไหมอะ
โอ้โห เกินไปไหมพี่อะ
โอ้ จะมาเกินอะไร ดู ดู ดู
ไม่หยวนไม่ลุ่มรวยกันเลย
มะพร้าวนี่ ดูก้าน
ไหมอะ
บ้านมึงนี่ ดูก้านมะพร้าวบ้าน
เอา มันก็หล่น มันก็หล่นมาในที่ผมไง
ไหน ไหน ในที่
ก็เนี่ยมันก็ร่วงมาในที่ผมแล้วอะ
แกลองมาดูสิ แกลองมาดูสิ ในที่ใคร
แม่งนิดหน่อยเองแค่รั้ว
มันจะนิดหน่อยอะไร เขาให้ปลูกนี่ เขาให้ปลูกห่างจากรั้วนี่ 2 เมตรนี่เป็นขึ้นต้น เป็นต้นไปนี่ แต่ดูแกปลูกนี่แม่งชิดขอบเส้นเลยเนี่ย ดู ดู ดู
ทำไมอะ ก็มันในเขตผม มันในเขตบ้านผมอยู่ดีอะ
อ่ะ แล้วรากมันมาบ้านใครนี่
อ่ะ มันอยู่ใต้ดินเกี่ยวอะไรกันอะ
อ่ะ มันเดือดร้อนไหมอะ
ไม่เห็นจะเดือดร้อนเลย พี่จะมุดไปในดินเหรอ
อ้าว บ้า พูดเป็นเล่น
เนี่ยมาโวยวายพ่อดูดิ ก็มาโวยวายอะ หาว่าเราปลูกต้นไม้ในเขตอะ
เดี๋ยวจะไปแจ้งผู้ใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้ ตามที่เสียได้เนาะ
เออ จะไปแจ้งผู้ใหญ่ดูดิ เขาจะไปแจ้งผู้ใหญ่
ตามที่เสียได้ลูก
เหมือนกันเนี่ย
ทำไมอะ
เมาทุกวันเลยพ่อแก
เอาก็เรื่องของเขาเนี่ย เรื่องของเขามันไม่เกี่ยว ไม่ต้องมาพูดเรื่องมงเรื่องเมาไม่เกี่ยวเลย
เออ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวจะแจ้งผู้ใหญ่แล้วนะ
โอ้ย ใจเย็นหน่อยพี่ ขอเหอะ ดูเบ็ดก็ดูสภาพพ่อผมสิ จะมีเวลาไหมล่ะ ผมก็ทำงาน
เออ
ไม่ต้องแจ้งหรอกพี่นะ นะ ขอ
นี่ นี่ ว่าแต่มะละกอนั่นน่ะ
ไหน ไหน ไหน
นั่นน่ะมะละกอ
โอ้โห ข้ามมาเลยพี่ ข้ามมาเลย นี่ พี่
ขอสักสองสามลูกได้ไหม
มันยังเล็กอยู่เลยนะ
เออ เออ นั่นแหละ
เอาลูกนี้ ลูกนี้มาให้ลูกนี้นะ
เออ เออ นั่นแหละ ขอสักลูก
อ่ะ เอาเลยพี่ อ่ะ
เออ เดี๋ยวว่าจะไปตำส้มตำอยู่
โอ้ ไม่น่าเลย หน้าตาดีจะกินส้มตำ
เฮ้ย เออ เออ เออ
เออ หล่อเว้ยพ่อ หน้าตาดีอะพ่อ โอเคพี่ เอาไม่แจ้งผู้ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวให้พ่อตัดวันนี้เลย